ครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดู action ของกบลุงใหญ่ ตัวนี้เป็นทรงประมูลนะฮะ ก็มีคิ้วข้างๆ นิดนึง แล้วก็เป็นงานไม้ไผ่สีสุก ตัวนี้เป็นงานไม้ไผ่สีสุก ก็เป็นของไม้ไผ่นะครับ ข้างๆเขียนว่ามั่งมีสีสุข นี่ฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีวันที่ที่ผลิตที่ลุงใหญ่เหลา ก็เป็นวันนี้ครับ ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาดู action ของมันว่า action จะเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวลองดูฮะน้ำหนักดีตีไกลมากเลยฮะนี่หมุนระดับช้า น้ำจะค่อนข้างกระจายฮะตัวนี้ น้ำจะกระจายมากครับหมุนระดับเร็วขึ้นมานิดนึงหมุนระดับเร็วเลย น้ำกระจายเป็นเมตรฮะ น้ำข้างๆ น้ำตกข้างนี่กระจายเป็นเมตรเลยนะฮะ ยาวเกือบเมตรฮะ ลองดูให้ดีฮะ แล้วเสถียรมาก ไม่มีมุดน้ำ ไม่ว่าจะหมุนเร็วแค่ไหน หมุนระดับอุ้ย ระดับกลางๆมาก็จะมาประมาณนี้ เป็นงานที่ทีติดมือมากครับ ไม่ว่าจะรอบต่ำรอบสูงก็ถี่แบบนี้มาเลย เอ้า ชิบหายแล้ว โอ้โห ติดข่ายฮะ ลองดูฮะ ดูไปเรื่อยเดี๋ยวจะลอง speed แบบว่าสุดๆเลยนะ นี่คือสุดๆเลยลองใหม่ เดี๋ยวจะ speed แบบสุดๆเลย เป็นเหยื่อใบพัดล่องหนอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียวครับฉี่มาก ดูให้ดีฮะ ดูไปเรื่อยฮะ ไม่มีดิ้น ไม่มีสาย ไม่มีมุดน้ำฮะ ก็เป็นทรงประมูลฮะ หมุนระดับที่ตกกันก็จะประมาณนี้ฮะ น้ำก็จะออกมาแบบนี้ ครับ ก็เป็นกบลุงใหญ่ ทรงประมูลไม้ไผ่สีสุก เดี๋ยวเราเจอกันครับ คืนนี้ฮะ